I, Focalors, hereby welcome you to the nation of Hydro and acknowledge the value and significance of your trip. Now, you may rejoice in this.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่น่าจะเป็น preview ต้อนรับของเมืองแรกครั้งแรกที่เทพออกมาต้อนรับพวกเรา ถ้าเป็น preview ก่อนๆท่านเทพก็คงจะกำลังเมาแออยู่ในร้านของดีลุกกำลังนั่งฟังตำนานของตัวเองอยู่และกำลังดื่มชาแบบชิลๆชิลเกิน และนี่พี่น้องเพื่อนฝูงจากไปเก็บตัวกันเป็นนิด อันนี้น่าสงสารเพราะถูกกักขังอยู่ให้โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล และในเมืองนี้มีตำนานของเทพน้ำอยู่ ทุกคนจะหายไปในท้องทะเลเหลือเพียงเทพน้ำที่ร้องไห้อยู่บนบัลลังก์อันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องยังไงกับเนื้อเรื่องก็คงต้องไปติดตามกัน ส่วนที่ชอบที่สุดใน preview ต้อนรับเมืองน้ำก็คือการกระโดดลงมาของชาย ถึงการปรากฏตัวจะธรรมดาไปหน่อย แต่ก็มาพร้อมกับประโยคเท่ๆคุณค่าชีวิตของคนเทียบไม่ได้กับกฎเกณฑ์และกฎหมายที่อยู่ในมือของคุณสินะการพิพากษาที่ชาว fontaine ภูมิใจนักหนาไม่คิดเลยว่าจะน่าขำแบบนี้
ถ้าหากว่านี่เป็นกฎของพวกคุณล่ะก็ ฉันก็มีกฎของตัวเองเหมือนกัน เหมือนกับว่าฉันจะใช้กำลังของตัวเองกำจัดกฎงี่เง่านี่ซะ มันบทพระเอกชัดๆ คะแนนเต็ม 10 ฉันให้นายเต็ม 100 ไปเลยนะเนี่ย นายนี่มันโคตรพระเอก
ใช้กำลังชัด
นี่ชมหรือด่ากันแน่
ๆหวังว่าเมืองนี้ชายจะไม่โดนแกงอีกนะ เหมือนกับที่เมืองหลีเย่ที่โดนเทพกับผู้บริหารรวมหัวกัน แต่นี่ก็มีความเป็นไปได้สูงที่ว่าจะโดนเล่นอีกรอบ แต่น่าเสียดายที่ไม่ได้เห็นอาเลชิโนใน preview นี้เลยเศร้าจัง โอเค ต่อมาเรามาดูกันว่า 4.0 นั้นมีอะไรอัปเดตกันบ้าง อย่างแรกก็จะเป็นการอัปเดตเนื้อเรื่องและแผนที่ใหม่ พื้นที่ที่สะดุดตาและเป็นหน้าเป็นตาก็คือแผ่นดินที่ขึ้นยกตัวสูงขึ้น จนกลายเป็นน้ำตก ซึ่งผู้เล่นไม่จำเป็นต้องปีนน้ำตกขึ้นไป เพราะจะมีลิฟต์ให้ขึ้นไปข้างบนอยู่ตรงนี้ ซึ่งในเมืองน้ำจะมีระบบดำน้ำ ซึ่งจะมีแต่ในเมือง fontaine เท่านั้น ซึ่งระบบดำน้ำจะมีการสลับตัวแบบอิสระ แต่ว่าใครที่คาดหวังว่าจะเห็นวิวสวยๆใต้น้ำก็คงต้องเสียใจ เพราะเขารู้ทันพวกเรา มีการเซ็นเซอร์ด้วยฟองน้ำ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีการต่อสู้ที่มากมายขนาดไหนกันสลับใต้น้ำ จะมีการอัปเดตตรงส่วน map ด้วย ซึ่งจะมีการทำแผนที่ใต้ดินให้ด้วย ซึ่งจะมีในเมือง fontaine ซูเมรุที่เป็นสุสาน Desert และพื้นที่ใต้ป่า และน่าจะมีไปถึงเมืองอินาซุมะและเมืองอื่นๆอีกด้วย เพื่อให้ผู้เล่นได้สำรวจ map ได้เร็วขึ้น และไม่ต้องวุ่นวายกับการหลงทางในใต้ดินอีก และเมื่อเสร็จ quest เทพเจ้าของเมืองมอนสเตดก็มีทางลัดไปยังเมือง fontaine ได้เร็วขึ้น โดยไม่ต้องอ้อมเมือง map ต่างๆ และจะมีมอนใหม่คือมอนหุ่นยนต์ฟันเฟืองเต้นรำคู่ชายหญิงเต้นแทงโก้แล้วมั้งเนาะน่าจะใช่แหละ แล้วก็มอนปูกล้ามดาบภูเขาไฟตัวบิ๊กบึ้ม และใน PV เราก็จะได้เห็นเนเวียถือดาบใหญ่มาพร้อมกับบอดี้การ์ด2คนสวมก็เป็นคุณหนูจริงๆ แล้วก็มีโคลินเด้ปรากฏตัวมาด้วย และทรงชุดหน้าอกของเธอดูแล้วดูแปลกๆ แล้วเราก็จะได้เห็นนางใน PV นี้ด้วยว่านางใช้ดาบ และนั่นก็คือดาบ Iron Sting ดาบแปลนจากเมืองมอนสเตด สรุปแล้วดาบนี้มันมาจากเมืองไหนกันนี่
แล้วเราก็จะได้เห็นผู้พิพากษาสูงสุดถือไม้เท้า ซึ่งชื่อนี้คืออ่านไงวะเนี่ย ชื่อเนเวเลตแบบนี้แล้วกันนะครับ ถ้าไม่ถูกก็คงจะไปโทษคนแต่งชื่อ แต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตอนต่อสู้นั้นจะใช้อาวุธอะไร ตอนเห็นโมเดลหน้าผู้พิพากษานี่คือหน้าหวานมากๆ ถ้าดูแค่หน้าคงจะคิดว่าเป็นตัวละครหญิงแน่นอนเลย
และตัวละครที่ขาดไปไม่ได้ก็คือเทพน้ำ ซึ่งถ้าเราดูใน PV Livestream เราจะเห็นว่าตาของเทพน้ำนั้นมีอยู่ 2 สี คือสีฟ้าอ่อนและสีน้ำเงินข้างละสี ซึ่งถ้าดูจาก PV งานเลี้ยงสู่ฉากสุดท้าย จะไม่ค่อยสังเกตเห็นตาของเทพน้ำสักเท่าไหร่ ซึ่งถ้าดูจากโมเดล PV Livestream นี้จะดูว่าสีของเทพน้ำนั้นไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ น่าจะให้หมีมีการปรับสีตาของเทพน้ำใหม่
แล้วจะมีการทำหน้าจัดทีมแบบใหม่ ซึ่งทำให้ดูสวยขึ้น มีมิติมากขึ้น และเปลี่ยนฉากหลังวอลเปเปอร์ได้ด้วย และการ duel ก็จะมีการ์ดใหม่ ซึ่งแถบนี้จะมีจีฉี อัลเบโด ลิซ่า เพิ่มเข้ามา แล้วก็จะมีระบบผู้ชมเข้ามาเพิ่มให้ด้วย เผื่อไว้ดูเพื่อเล่นการ์ด เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ ถ้าดูเนื้อหาจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ช่วงนี้กำลังเรียนก็เลยไม่มีเวลาว่าง ถึงมีเวลาว่างก็ไม่ค่อยอยากทำ ถ้าว่างตอนไหนก็มาเจอกันในคลิปหน้าละ บ๊ายบาย
Hold so dear.
So this is how justice is done in Fontaine. What a rules. Well, I've got mine too!